นะคะ ก็คือที่พื้นที่กึ๊ดช้างอำเภอแม่แตงค่ะ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลกึ๊ดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่อาศัยใกล้ลำน้ำแม่แตงขนของขึ้นสู่ที่สูง หลังระดับน้ำลำน้ำแม่แตงเพิ่มสูงขึ้นค่ะ นายดัสกรศรีดวงแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกืดช้างค่ะ มีการออกประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้ลำน้ำแม่แตง เตรียมขนย้ายของมีค่าสัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูง เพื่อเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะ เนื่องจากระดับน้ำในลำน้ำแม่แตงที่ไหลผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลกืดช้าง มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น พร้อมขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์ข่าวสารองค์การบริหารส่วนตำบลกืดช้าง ผ่านกลุ่มไลน์ชุมชนกืดช้าง และเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลกืดช้างอย่างต่อเนื่องค่ะ ขณะที่บ้านช้างตระกูลแสนที่ตำบลกืดช้างอำเภอแม่แตงเชียงใหม่ ก็ได้มีการแจ้งประกาศอพยพช้างออกจากพื้นที่ ซึ่งอยู่ติดกับริมน้ำแม่แตงตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อความปลอดภัยเช่นเดียวกันค่ะ
ทางนี้นะคะทางปภ.และจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้มีการส่งการแจ้งเตือนนะคะผ่านระบบ Cell Broadcast ในเวลาเที่ยง 25 นาทีของวันนี้ให้ประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยระดับน้ำที่สถานี P75 บ้านช่อแลอำเภอแม่แตงค่ะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและคาดว่าจะล้นตลิ่งส่งผลกระทบต่อพื้นที่ริมลำน้ำแม่แตงและที่ลุ่มต่ำโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลช่อแลอำเภอแม่แตงและพื้นที่ใกล้เคียงให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงข้างต้นนะคะยกของขึ้นที่สูงดูแลกลุ่มเปราะบางนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิดค่ะ
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นที่บ้านทุ่งหลุก หมู่ 9 ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งค่ำคืนที่ผ่านมาก็ได้มีการเกิดเหตุดินสไลด์นะคะ โดยตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นค่ะ พบว่าบ้านราษฎรได้รับความเสียหาย 1 หลัง ซึ่งก็ได้มีการอพยพผู้อยู่อาศัยในบ้าน ไปพักอาศัยอยู่กับญาติชั่วคราว และไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ